พาแฟนมวยทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อปี 2552 นะครับ
ยอดบัวงามนั้นก็
ไปดูศึกไพอนันต์ครับจัดโดย
ต้องบอกว่าฝีมือไม่เป็นสองรองใครนะครับ
เจเชนเมืองชนครับวิรัตไพอนันต์คู่เอกนำรายการยอดบัวงามลูกบ้านใหญ่ครับ มุมแดงเจอกับเลิศศิลาชุมแพทัวร์มุมน้ำเงินฮะ
ขวาต่อยขวา
พิกัดน้ำหนัก130 ปอนด์นะครับ
ดูครับความรวดเร็วของเลิศศิลา
คู่นี้เป็นคู่เอกนำรายการนะครับยกนี้ยก 2ครับ
รูดอีกแล้วครับภาพไปเกียรติ
ยอดบัวงามลูกบ้านใหญ่
เบียดเข้าไปใกล้ๆครับไม่ต่อยลำตัว
เทพบุตรห้วยขวางครับจากกรุงเทพมหานคร
จะต่อยด้วยความมั่นใจนะวันนี้เลิศศิลาต่อยเสร็จนี่ชูไม้ชูมือส่ง
ส่วน เลิศศิลาชุมแพทัวร์จากชัยภูมิครับ
สัญญาณไปยังแฟนๆมวยแล้วก็กองเชียร์ครับว่าตัวเองมั่นใจเหลือเกินครับดูครับเตะซ้าย
ปลาไหลใส่สเก็ต นะครับยกนี้ยก 2นะครับ สุดยอด คู่มวยในอดีตครับนำมาให้แฟนมวยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ปรับเปลี่ยน วิธีการชกเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาคู่ต่อสู้บ้างแต่ไม่ได้เดินซีซัวนะครับ
สุดคลาสสิกแล้วครับมวยคู่นี้ ยอดฝีมือทั้งคู่
เลิศศิลาดูครับ มวยฝีมือว่ากันว่าเดินได้ถอยได้ตั้งรับเป็น
ชกกันไปเมื่อประมาณ 11 ปีที่ผ่านมาครับ
เปิดเกมบู๊เป็น
ที่วิกสังกะสีครับลุมพินีพระราม 4
พยายามสาดซ้ายสกัดครับยอดบัวงาม
ยก2ก็ยังดูระมัดระวังกันอยู่แหละครับ สุดยอดฝีมือครับ
อยู่ในช่วงปลายยกที่สองครับ
ชิงจังหวะกันออกอาวุธ สนุกแน่ครับคู่นี้ถือว่าเป็น
แฟนมวยที่ชอบประเภทมวยบู๊นี่ต้องบอกว่าอึดอัดใจครับ
ยอด ฝีมือสุดคลาสสิกแล้วครับ
แต่ว่าชอบมวยคลาสสิกดูได้เลยครับคู่นี้ นี่ครับกรรมการ
กรรมการต้องเตือนเลยครับ
กรรมการขวัญรัตนรังสีนั้น
ไม่ค่อยออกอาวุธกันเท่าไหร่ครับ
เลือดร้อนเหลือเกินครับ
ยกนี้ยก 2 นะครับ
พยายามที่ขวา
ก็ยังดูประหยัดอาวุธกันอยู่จนกรรมการต้องเตือน
เบียดไปครับเลิศศิลา ดูซ้ายของยอดบัวงาม
ส่วนคู่ประกอบรายการวันนั้นนะครับศึกไพอนันต์ 17 กุมภาพันธ์นะครับ ปี 52 นะครับคู่ประกอบรายการก็พันศักดิ์ลูกบก
จังหวะหลักเหลี่ยมความคิดว่า ดูครับดึงนี่สวยงามจริงๆครับเลิศศิลา
แพ้คะแนนยุทธจักรแก้วสำลิดนะครับ
เอวนั้นอ่อนจริงๆดูครับ
ยอดเพชรสิทธิ์ป่าดาวแพ้นอกยก 4เพชรพายุปิ่นสินชัยนะ
ดึงแล้ว
แล้วก็คู่ประกอบรายการอีกหลายคู่ครับ
มีการท้าทายไปยังแฟนมวยแสดงการมั่นใจครับแต่ราคาหมดยกที่สองนั้น
ส่วนนี่คือคู่เอก หมดยกที่2 ราคายังเสมอ
อยู่ที่ยอดบัวงามครับในราคา 5-4ว่าต่อยกที่สามนี่ครับ
ราคาเสมอที่ ยอดบัวงามนะครับ
เกมเริ่มสนุกขึ้นครับ
ก่อนที่จะขยับต่อ 5-4 ยกนี้ยก 3ครับ
เลิศศิลานั้นพยายามเบียดเข้าไป
ดูที่ ความสวยงามของการออกอาวุธแล้วครับคู่นี้อาจจะไม่ดูเดือดเลือดพล่านนะครับ แต่ว่า
ไม่รีบครับ ดูว่าเตะล่างยกบนแล้วเกี่ยวแล้วคืน
นี่ครับออกอาวุธสวยงามครับโดยเฉพาะการวางแข้ง
ทำเหมือนมูฮัมหมัดอาลีเลยครับ
เสียหลักล้มลงไป
ผู้ต่อสู้ล้มนี่พยักหน้าลุกขึ้นสู้
ดูลีลาของไอ้จ๊าบครับ ปลาไหลใส่สเก็ตนี่ยียวนกวนประสาทคู่ชกเลยครับ
เสียหลักเสียเหลี่ยมนะครับยอดบัวงาม ชุดนี้
อาจจะมีลูกหลอกล่อกวนประสาทนิดหน่อยครับนี่ครับดึงหลบแล้วหัวแข้งขวา
เริ่มได้อกได้ใจครับดูครับลูกหากินของเลิศศิลาแกยืนใกล้ๆนะครับแล้วก็หลอกให้
เร็วเหลือเกินครับ ยอดบัวงามลูกศิษย์ของปาโจลูกบอลใหญ่ก็ยังนิ่งอยู่ครับ
ยอดบัวงามนั้นออกแข้ง แล้วตัวเองนั้นโยกหลบครับ
ถึงแม้ว่าจะโดนเตะฟรีคิกกลางหลังเอาคืนครับได้
ปัจจุบันนั้นหานักมวยอย่างนี้ยากครับมีแต่เก็บอาวุธและเบียดเข้าหาและพยายามปั้ม
หนึ่งแข้ง ขยับเดินเข้าหาครับเลิศศิลา
ตีเข่า
อยู่ที่มุมน้ำเงินนี่มีแสนชัยมาเชียร์ด้วยนะครับ
ยืนใกล้ๆแล้วดึง ตัวเอ็นไปข้างหลังนะครับ
แสนชัยสอคิงสตาร์มีสมรักคำสิงห์มาเชียร์ด้วย
ให้อาวุธของคู่ต่อสู้นั้น
แล้วก็ทีมงานอีกหลายคนครับ
เฉี่ยวหน้าไป อดีตนั้นลูกนี้ครับ
ทีมงานค่ายมวยจ็อกกี้ยิม
พี่ปี้สิงห์มณีนั้น ทำได้ดีเหลือเกินครับก็ถือว่าเป็นต้นตำรับ
ขยับขยับก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่ฮะ แม่ดูครับ ระมัดระวังกันอยู่แล้วครับไม่กล้าผีผามนะครับมวยฝีมือ
ตัวเล็กนิดเดียวครับ พยายามเก็บอาวุธแข้งขวาของ
ด้วยกันแบบนี้นี่หลุดหลวมนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยครับ
ยอดบัวงาม เบียดเข้าไปหาอีกครับ ลักษณะการย่างสามขุม
แข้งขวาของเลิศศิลาขยับเดินเข้าหาครับพยายามจะชิงจังหวะออกแข้ง
ศอกขวาบ้าง เบียดดึงโอ้โหดูครับสวยงามแม่แต่ยังโต้คืนไม่ได้ครับ
แข้งของยอดบัวงามไม่โดนครับ แข้งซ้าย
ลูกอย่างนี้ว่ากันว่าโต้คืนดอกสองดอกนี่เป็นแต้มเป็นคะแนนชัดเจนครับ
ของเลิศศิลาครับ ปกติยอดบัวงามต่อยกับใครเนี่ยจะ
ถ้าเป็นมวยสากลสมัครเล่นนี่ต้องกดคะแนนเลยครับ
ชกตั้งรับตลอดนะครับแต่ว่า ไฟนี้นี่ต้องเดินเข้าหาครับ
เบียดเข้าไป
เล็กกว่าสั้นกว่าต้องลงทุนสูงครับถีบนำเข้าไป
ยอดบัวงามก็พยายามสับขาหลอกครับ
ดูครับยอดบัวงามนี่ดูจะประหยัดอาวุธมากไปหน่อยนะ
พยายามสับขาแล้วแทง
นานๆจะออกสักครั้งหนึ่งฮะ
แต่ลูกตั้งกำแพงหน้าของแกนี่ดีเหลือเกินครับเลิศศิลาดูครับ
มวย ดูฮะ
เบี่ยงออกนิดเดียวแล้วดึงครับโอ
สายตาดีจ้ริงๆครับเลิศศิลาดึงหลบนิดเดียวฮะ อาศัยความไวเลยครับชิงออกแข้งก่อนแข้งซ้ายของยอดบัวงามก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่
วันนี้ต้องบอกว่ายอดบัวงามนั้นหนักใจเหลือเกินครับเตะวืดไปหลายครั้งแล้ว
โยกเข้าไปครับ
เบียดเข้าไปหาอีก
พยายามจะต่อยหมัดครับยอดบัวงาม ช่วงชกสูงยาวกว่าครับเห็นชัดเลยฮะ
ตั้งรับนั้นเวลาถีบคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้เดินเข้ามาหานั้นถีบง่ายครับ
รูปร่างหน้าตานี่แม่พระเอกหนังเลยครับทางด้านยอดบัวงามคนนี้
แต่เวลา ตัวเองเดินเข้าไปหาบ้างแล้วถีบนี่ต้องบอกว่าลำบากครับดูครับออกเบี่ยงออกมานิดเดียว
นี่ครับต่อยหมัด แต่หาจังหวะ เสียบเข่าครับหมดยกที
หมดยก่ที่3แล้วดูครับ
3 นะครับ
ลักษณะของเลิศศิลานั้นมั่นใจเหลือเกินครับ
นี่ครับแสนชัย มาเชียร์เลิศศิลาครับรุ่นน้องครับ หมด3 ยกเสมอที่ยอดบัวงามนะครับ
ของแสนชัยนั้นมาเชียร์ที่มุมนะครับ
ก็ยังเบียดอยู่ นะครับแฟนมวยยังเชื่อในความ
ในขณะที่ทางฝั่งของ สมรักคำสิงห์ครับ
สูงความยาวความใหญ่ของยอดบัวงามค่รับ
สอนอยู่ที ขอบเวที
ถึงแม้ว่าจะออกอาวุธน้อยแต่ราคายังยันเสมอที่ยอดบัวงามนะครับยก4ครับ
หมดยกที่3 นั้นเสมอยอดบัวงามเองครับ ยอดบัวงามพยายามเตะขวา
ตามต่อ
เบียดเข้าไปพยายามเตะขวา
แข้งขวาครับยอดบัวงาม
ยังไม่เข้าเป้าครับเลิศศิลาเบียดเข้าไปหาเตะขวาแล้วต่อยหมัด
เลิศศิลาก็เร่งเกมมากขึ้นครับ นี่ครับเตะขวาแล้วต่อยหมัด
ดูครับยกนี้นั้นเป็น
พยายามฟันศอกแต่ไม่โดนครับยอดบัวงาม
ยกที่ เลิศศิลาเริ่มที่จะออกอาวุธแล้วครับ
ดูครับ เป็นมวยจังหวัด2จังหวัด3ด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ใครที่เชียร์คู่นี้ต้องใจเย็นนิดนึงครับดูที่ศิลปะนะครับดูที่ความสวยงาม
ฝ่ายเบียดเข้าไป เตะขวาแล้วถอยออกมา ทำได้แล้วตีหัวเข้าบ้านครับเลิศศิลา
ดูการแก้เกมแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีครับ
ขี่ออกมา ยอดบัวงามเบียดเข้าไปเตะขวาแต่ยังไม่เข้าเป้าครับ
แข้งขวาครับติดบัง
มีหมัด 1-2โอ้โหมีศอกฟันสลับแล้วเตะซ้ายยอดบัวงามเกี่ยวแล้วคืนดูครับ
ต่อยหมัดครับยอดบัวงาม โอ้เลิศศิลาฟันศอกซ้ายของยอดบัวงามซ้ายโต้ครับ ดูฮะโอ้โหแข้งต่อแข้งเลยครับ
ยอดบัวงามโต้คืนหนักๆครับมีหมัดสลับแม่แต่ดูครับเหลี่ยมมวย
ไวจริงๆครับดูฮะเริ่มจะเร่งเกมกันมากขึ้นครับยก 4 นี่
วนออกฉากออกมานิดเดียวครับทำให้ยอดบัวงามนั้นเสียหลักเสียเหลี่ยม
ไม่เร่งยกนี้ก็ไม่รู้จะเร่งยกไหนแล้วฮะ เด้งตีครับยอดบัวงาม
ออกอาวุธไม่เข้าเป้านี่ครับเตะตัดล่าง
ดูโอ้โหปัด ขาเสียหลักเล็กน้อย
พยายามจะเปลี่ยนมาแทงเข่าแล้วโต้ด้วยเข่ายอดบัวงามเบียดเข้าไปนี่เตะซ้ายจับแล้วนี่ครับคืน
นี่ลูกเก่งของเลิศศิลาเลยนะครับ ลูกปัดขานี่ทำให้คู่ชกเสียหลัก เตะซ้ายอ่ะซ้ายคืนครับ เสียบเข่าครับยอดบัวงาม
แล้วแทงด้วยเข่าขวาโอ้โหก็มีศอกสลับอาวุธนั้นทันกันทีเดียว
บวกศอก ต่อยหมัดครับ
ทำได้ดีครับยอดบัวงามแต่โดนถีบ
ถีบครับเลิศศิลา
เบียดมาแทง
ยอดบัวงามเสียบเข่า
พยายามเบียดเข้าไปหาอีก
โยกเข้าไปครับยังไม่ได้จังหวะครับแข้งขวาของเลิศศิลาครับ
แต่ดูครับแข้งขวาของเลิศศิลาแล้วดึงคืน
โอ้แล้วโต้คืนไม่ได้ครับ
ตั้งกำแพง
เสียหายครับแบบนี้ยอดบัวงาม
เกี่ยวแล้วคืน
เลิศศิลาเกี่ยวแล้วโต้ยอดบัวงามหัวแข้งขวาครับ
แล้ว นี่ครับเจอคืนเหมือนกัน
ดูวงในดูบ้างครับ
ต้องบอกว่าแลกกัน
ได้คนละแข้งคนละเข่าครับแบบนี้
อาวุธทันกันทีเดียวครับคู่นี้
ดูครับอาวุธทันกันเหลือเกินครับ
มีหมัดสลับ
ชิงจังหวะกันสนุกเลยครับยกนี้ยกที่
พยายามถีบไว้
4ก็แหมวางแผนมาได้ยกนี้ทั้งคู่เลยครับ โอ้เกี่ยวขาไม่โดนครับ
นี่กับลูกเตะแล้ว หันข้างหันเหลี่ยมขวางของเลิศศิลานั้นได้เหลี่ยมได้อาการครับ
เสียหายครับจังหวะนี้ ไปจับขาเขาแล้วโต้คืนไม่ได้ครับ ตอนนี้ราคาข้ามมาที่เลิศศิลาแล้วนะครับดูครับโอ้โหเตะหลุดบ่อยเหลือเกินครับยอดบัวงาม
เดี๋ยวครับเบียดเข้าไปอีก พอวืดนี่ ต้องบอกว่าเสียอาการมวยครับ
เจอความไวของเลิศศิลาเข้าไปนี่ ออกอาวุธวืดวาดมั่วหมดแล้วครับตอนนี้
พยายามโยกเข้าไป
โอ้ดูครับ
ดูครับแกเข้าเร็วออกเร็วครับเลิศศิลา
เลิศศิลานี่มองเห็นหมดครับ ยอดบัวงามกำลังจะง้างเตะกัน
แล้วถีบไว้ แม่พอได้ลูกถีบลูกนี้นั้นราคาเริ่มขยับแล้วครับดูครับ
ฉากออกข้างเลยครับ ตอนนี้ราคาขยับมาที่เลิศศิลาแล้วนะครับ แข้งขวา
ตัดล่างเตะซ้าย
สายโต้
หมุนออกมาแล้วนี่ครับ
นะครับ คนละชุดครับ
เบียดกันมาจนช่วงปลายยกแล้วครับแม่
เดินต่อครับยอดบัวงามยังไม่ท้อครับ ยังพอมีเวลาฮะปลายยก4 แข้งขวาของเลิศศิลา
ดูครับขวาของเลิศศิลาตั้งกำแพงและพยายามเกี่ยว
ยอดบัวงามหัวแข้งขวาครับ หมด4 ยกครับ
หมดยกที่สี่ครับ ราคานั้นเริ่มขยับครับ
สถานการณ์ตอนนี้นี่ข้ามมาอยู่ที่เลิศศิลาเป็นต่อประมาณ 4-1 นะครับ
ทำอยู่ที่
ก็ถือว่ายังพอมีเวลายังพอมีโอกาสครับยังไม่ห่างมากเท่าไหร่ครับราคาต่อรอง
3-1 4-1 ครับ อยู่ทางฝั่งเลิศศิลาชุมแพทัวร์ครับฝ่ายน้ำเงินเป็นต่อ
ยกสุดท้ายครับ
แล้วดูครับยกนี้ออกมาเหมือนชิงดำนะครับแต่พอออกมาปั๊บนี่แป๊บเดียวก็ขาดเลยครับ
ยอดบัวงามเร่งหัวแข้งซ้ายครับ เลิศศิลาโต้ นะครับได้คนละแข้งครับ
ดูครับ เอาเข้ามาเจอที
เล่นเกมเต็มสูบแล้วครับยกนี้ของยอดบัวงามช้าไม่ได้ครับ
ยอดบัวงามเบียดเข้าไปอีกพยายามต่อยหมัด เลิศศิลาโต้
ถีบสกัด
ยอดบัวงามวิ่งเข้าไปแทงและเตะซ้าย
ยอดบัวงามสับแข้งขวาครับ
ดูครับออกข้างนิดเดียว
ขยับเดินนี่ครับออกอาวุธไม่ถนัดครับโดนถีบทำลายจังหวะตลอด
แล้วถีบนี่ครับ เริ่มแล้วครับ
นี่ครับความ
ราคาเริ่มจากแล้ว
จัดจ้าน ความปราดเปรียวว่องไวของเลิศศิลาครับสมฉายาเลยครับ
เก็บอาวุธ แล้วดึงคืนดูครับ
ปลาไหลใส่สเก็ตจริงๆฮะ
แม่ชนะน้อยเป็นชนะเยอะครับ สลับขา แล้วถีบดูครับ
ถีบครับโอ้โห
โอ้โหครับ
ออกทะเลเลยครับ
คุมเกมไว้ได้หมดครับเลิศศิลา
ยอดบัวงามยกนี้นี่ตั้งแต่ปลายยก4แล้วครับช้ากว่านะครับแล้วก็โดนชิงออกอาวุธ
แค่นาทีเดียวครับนาทีแรกของยกสุดท้ายนั้นราคาห่างเลยครับ
แล้วโต้คืนไม่ถนัด ทำให้สถานการณ์ตกเป็นรองครับดูฮะ โอ้มองเห็นหมดแล้วครับตอนนี้เลิศศิลา
ยอดบัวงามก็ดูครับ
คุมเกมคุมสถานการณ์ได้หมด
ออกอาการล้าออกอาการท้อครับ เดินเข้ามานั้นทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ช้าลงไปเยอะครับยอดบัวงามลูกบ้านใหญ่ดูครับ
เจอแข้งเสียเหลี่ยมอีกครับ
top form ครับไฟนี้
ไปเลยครับโอ้โห
ปลาไหลใส่สเก็ต ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับดูฮะ
แล้วดูครับ
เร็วเหลือเกินครับ
เลิศศิลาดึงโอ้
นี่จ้าบครับ
แล้วก็เต็ม footwork ออกการมั่นอกมั่นใจครับ
ราคานี้ขาดแล้วนะครับ
นี่ครับ
เลิศศิลาคุมเกมได้หมด
ชนะน้อยเป็นชนะเยอะเลยครับโอ้
ไม่มีปัญหาครับแบบนี้
โบยบินเหมือนผีเสื้อครับ
ยอดบัวงามวันนี้ช้ากว่าเห็นชัดครับ
แม้ว่าจะต่อยไม่เจ็บเหมือนผึ้ง แต่ก็จุกจิกไปเรื่อยครับ
เบียดปะทะไปแล้วโดน
เลิศศิลาดูครับถีบ
กินฟรีหลายดอกนะครับ
เขี่ยล่าง
ดูฮะโอ้โหโชว์สายตาครับเลิศศิลา ไม่มีปัญหาแล้วครับแบบนี้เลิศศิลาคุมสถานการณ์ได้หมดนะครับ
เวลายังไม่หมดครับแต่เกมนั้นจบลงไปแล้ว
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เลิศศิลาชุมแพทัวร์
ช่อง หนุ่ยไดโน Channel ครับมีไฮไลท์คู่มวยมันๆแบบนี้ให้ชมกันเป็นประจำทุกวันครับ
ฟอร์มดีเหลือเกินครับ
สุดยอดคู่มวยในอดีตนะครับคัดมาให้ชมกัน
มาอยู่กับ
คู่ที่แฟนมวยให้ความสนใจนะครับ
กลุ่มเพชรลุมพินีใหม่ๆนั้น
คัดเอานักมวยที่มีแฟนคลับเยอะนะครับที่มี
แพ้ตลอดครับแต่ไม่ท้อครับ
ลีลาการชก
ได้ต่อยบ่อยครับ
ไม่ธรรมดาครับในอดีตมาให้ชมกันแบบนี้
โอ้ยครับศอกกลับดูครับ มือลันม้วนแผ่นดิน
ดูครับ
ต้องบอกว่าเต็มๆเลยครับ
หาชมยากครับไฮไลท์แต่ละคู่ที่นำมาให้ชมกัน
บนใบหน้าของ ยอดบัวงามเลยครับ
ก็รอเสียงระฆังแล้วครับตอนนี้เลิศศิลาชุมแพทัวร์ครับ
สวยจริงๆครับลูกนี้
คุมเกมได้หมดบนล็อกก็สารภาพกันแล้วครับ
เบียดเข้าไป
ยอดบัวงามยังพยายามอยู่นะฮะแต่ว่า
ต่อการท้อเลยครับครับแล้วก็
ช้ากว่าครับ หมดยกสุดท้ายครับ
ครบ 5 ยกครับ
ไม่มีปัญหาครับ ปลาไหลใส่สเก็ตเลิศศิลาชุมแพทัวร์
ต้อง ดูใบให้คะแนนแล้วครับกรรมการขวัญรัตนรังสีรับใบให้คะแนนจากกรรมการทั้ง3 ท่านและหันไปชูมือกับเลิศศิลาชุมแพทัวร์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนยอดบัวงามลูกบ้านใหญ่
เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนยอดบัวงามลูกบ้านใหญ่ได้อย่างสวยงาม นะครับ